สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook นะจ๊ะ วันนี้วันอังคารเนาะ ทำผมใหม่ ผมทรงนี้แก่ไหม โอเคนะคะ ทักทายวันนี้ไม่ได้ใส่บิ๊กอายนะเบื่อ ไม่ใส่ไม่ใส่ก็ เมื่อเช้าก็ไปส่งของมาแล้วนะจ๊ะ รอรับได้เลยนะจ๊ะคุณเพื่อน นี่เราจะมาให้ดูไอ้นี่ มันเป็น ของแถมสำหรับซื้อของครบของมิชาใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันเยอะ ทางเจ้าของร้านเขาก็เลยมีโปรโมชั่นนะจ๊ะ ว่าอะไรจะให้ดู เอาไปด้วยสิ เอ๊ะ ฉันนี่บ้าไปแล้ว นี่ เห็นไหม แก้ว ที วี เอ็กซ์ นะคะ ราคาปกติ สามร้อยห้าสิบ นะ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเก้า บาทเอง แล้วก็กระเป๋า ที วี เอ็กซ์ คิว ราคาปกติ หกร้อยห้าสิบ เอ้ย ห้าร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวน้ำจะจัดให้ดูนะจ๊ะ มีคนสนใจเยอะมากเลยอ่ะ เด็กๆนักศึกษา น้องสงสัยน้องเขาชอบกัน นี่เรามาดูกระเป๋าก่อน นี่นะคะ กระเป๋ามันจะเป็นถุงแบบนี้นะ และด้านใน โอ้ มันหล่นทำไมเนาะ ด้านใน นี่ หล่อปะล่ะ นี่นะคะ ซิปอย่างนี้เลย นี่ เปิดมาตึ้งหนึ่ง นี่นะคะ เป็นยางเห็นไหม ใสใส นุ่มอย่างดีสีดำ มีสีเดียวนะจ๊ะ คนที่สนใจที่อยากได้ก็รีบมาจับจองนะจ๊ะ ที่อื่นไม่มีโปรแบบนี้เนาะ มีเฉพาะสาขาขมักสี่แยกบ้านแขกเท่านั้นนะจ๊ะ นี่ค่ะแก้ว แก้ว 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 นี่นะ ราคาปกติมันสามร้อยห้าสิบ ซื้อครบสองพันนะถึงจะแถมนะจ๊ะ นี้แลกซื้อ ไม่ต้องแลกซื้อซื้อได้เลย เข้ามาซื้อได้เลย นี่ดูลายแก้วนะ สองข้าง อือหือ จิบกาแฟไปดูหน้าสุดหล่อไป work นะจ๊ะ สำหรับคนที่ชอบ ที วี เอ็กซ์ คิว เนาะ นี่โปรโมชั่นดีๆนะคะ พี่น้ำก็เอามานำเสนอสำหรับคนที่รักและคลั่งไคล้ส่งหนุ่มหรือกี่หนุ่มเนี่ย เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ โอเค เก็บของกัน จะไปให้ดูตัวเป็นๆ เอ้ยไม่ใช่ ตัวเต็มๆ เป็นๆ จะไปเจอได้ไงล่ะ นะ นี่ นี่ไงคะ เห็นไหม พรีเซนเตอร์สุดหล่อ นี่นะจ๊ะ ลิปปาล์มจ้ะ ลิปปาล์ม ราคา เก้าร้อยห้าสิบ มีสองกระปุกแบบนี้ นี่ นี่นะจ๊ะ นี่มาร์กหน้า สามร้อยสามสิบห้าบาท มีห้าแผ่นเลยนะคะ มาร์กหน้าขาวของเขา นี่น้ำหอม น้ำหอมสุดเท่นี่ดู นี่ เห็นเปล่าราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะจ๊ะ ขวดเดียว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จ้า นี่เห็นไหม หอมทุกตัวนะคะ เออ มิชา นำเข้าจากเกาหลีโดยตรงนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ บีบีตัวนี้ขั้นเทพที่บอกไป โอเคก็มาให้ดูสองหนุ่มเนี่ยแหละ แล้วก็สินค้าราคาพิเศษนะจ๊ะ สนใจก็เข้ามาซื้อกันได้หรือสั่งก็ได้นะจ๊ะ โอเค คลิปนี้พี่น้ำไปก่อนเนาะ มีอะไรจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ บ๊ายบาย